อ้างว่า
อ้างว่ามาจากบริษัทแกรมมี่แล้วก็บอกว่ามากับตำรวจด้วยขอตรวจค้นลิขสิทธิ์ในร้านหน่อย
อ้าวร้านเกมนะไปเกี่ยวอะไร
ในร้านเกมอ่ะทีนี้พอเวลาที่ไม่พบว่ามีอะไรละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยค่ะก็จะเอาภาพโป๊ไปใส่ไว้ในเครื่อง
อ้าว
จากนั้นก็จะแจ้งข้อหามีภาพลามกเอาไว้ในเครื่องแทนการเจรจาจะยุติได้ด้วยการที่เจ้าของร้านต้องจ่ายเงินให้คนกลุ่มนี้เนี่ยห้าหมื่นถึงเจ็ดหมื่นบาทถ้าไม่อย่างนั้นต้องไปเสียค่าปรับที่โรงพักสองแสนแล้วก็จะจับเข้าคุกด้วย ล่าสุดเนี่ยไปเกิดขึ้นกับร้านของคุณวิรุณเกษมลักษณ์นะคะคุณวิรุณเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยมีรถยนต์ฟอร์ดสีน้ำเงินกับโตโยต้าสีขาวแล้วก็ฟอร์จูเนอร์มาทั้งหมดสามคันผู้ชายเลยเป็นผู้ชายฉกรรจ์สิบคนลงมานำโดยนายสมนึกกรมพักและบอกว่ามากับตำรวจนอกเครื่องแบบอีกสองนายกรูกันเข้ามาผู้ชายกลุ่มนี้อ้างว่ามาจากบริษัทแกรมมี่ขอตรวจค้นลิขสิทธิ์เพลงหน่อยขอตรวจค้นในร้านหน่อยคุณวิรุณบอกไม่มีหมายศาลมาแต่คุณวิรุณอ่ะก็บอกว่าเห็นอ้างว่าเป็นตำรวจก็เลยยอมให้ค้นปรากฏว่าตอนที่ค้นแล้วไม่พบว่ามีการละเมิดเพลงเนี่ยเพราะว่าร้านของคุณวิรุณเนี่ยเปิดเป็นร้านเกม ผู้ชายหนึ่งในกลุ่มนั้นอ่ะพูดขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยมีภาพโป๊อยู่ในเครื่องเพราะฉะนั้นตำรวจจะแจ้งข้อหานะถ้าไม่อยากมีเรื่องขึ้นศาลเสียค่าปรับมา สองแสน บาทจ่ายเป็นเงินสดๆมาเลยตอนนี้ เจ็ดหมื่น คุณวิรุณบอกตัวเองไม่ยอมเพราะว่าอ้าวร้านก็ไม่ได้ทำอะไรผิดนี่เลยมีการโต้เถียงกันขึ้นอย่างที่ผู้ชมเห็นในภาพเนี่ยค่ะ มีผู้ชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำไปยืนขวางประตูหน้าร้านแล้วก็บอกว่าผมเป็นผู้ช่วยตำรวจ
แล้วก็ทำท่า
ทำท่าเหมือนจะชักปืนในกระเป๋าออกมาด้วย
ลองไปดูคลิปดูนะฮะอ่าดูบางช่วงบางตอนของคลิปเชิญนะ
ค่ะ
แล้วไม่จับตัวอย่างเงี้ยผมดูในเว็บในอะไรผมก็รู้อ่ะ คุณยังไม่แสดงบัตรเลยคุณมาจากไหนอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ก็ดูบัตรแล้วไม่ใช่เหรอ
บัตรตำรวจตำรวจเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เปล่า
แล้วนี่ลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ตำรวจเกี่ยวกับลิขสิทธิ์เปล่าล่ะ
อันนี้ลิขสิทธิ์ไหม
อะไรลิขสิทธิ์
สื่อลามกนี่ลิขสิทธิ์ไหม
แล้วคุณแสดงบัตรยัง
ผมเป็นผู้ช่วยตำรวจ
คุณยังไม่ได้แสดงบัตรเลย
เนี่ย
ไปไปไป
ผมขอนะผมไม่อยากอะไรนะ
ฉันบ้านฉัน
มัน
บ้านฉันบ้านฉันทำไมมามา
แล้วทำไมไม่จับตัวผมอ่ะทำไมไม่เอา
ก็ฟังดีๆคุณน่ะคุณดื้อคุณพยายามจะลบจะเอาใบออกไม่ได้
เอาแล้วแล้วคุณมายึดได้ยังไงอ่ะผมยังไม่ได้ขึ้นศาลนี่ไม่ตัดสินน่ะ
ก็จะจับไงจะจับไง
เอา ผมขอดูบัตรของคุณก่อน
ผมผู้ช่วยตำรวจทำไมต้องให้คุณดู
เอาดูก่อนถ้าไม่ดู
เอา จบเลยจบเลยอย่างงี้จบเลย
เหรอจบก็ดูดิถ่ายดิผมให้คุณถ่ายจบไหม
อ่า
ถ่าย
เออ
แต่แต่ต้องออกจากบ้าน
ผมไม่ออก
ฉันแน่ไม่ออก
ผมไม่ออกแล้วนะลบนะ
เอาเอาบุกไปได้ไอ้หนุ่ยจับเลย
ผมเข้าได้
เฮ้ย
เฮ้ยอย่านะอย่านะ อย่านะเฮ้ยเฮ้ยพี่แกพี่แก
อะไรเนี่ย
บ้านฉัน
เฮ้ยอย่านะอย่านะอย่านะนี่เขาเกรงใจกันแล้วนะ อย่านะอย่านะ
ไม่ได้
นี่เกรงใจแล้วนะนี่เกรงใจกันแล้วนะ
โทรโทรไปตำรวจสิ
เฮ้ยไปตามตำรวจเลยไปตามตำรวจคนหนึ่งดิ
ตามเลยไปตามสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยทำแม่ผมเหรอ
นะ
เฮ้ย
อย่านะ
ทำแม่กูเหรอ
ไปไม่ใช่ตำรวจ
ตำรวจนะตำรวจนะ
แน่เลย
ยังไม่ยังไม่รู้บัตรของใครของใครอะไร
บอกพี่เก๋มา
หานิดนึงที่บ้านพวกว่า
ต้องคุยกันดีๆอันนี้มาคุยอะไรเงี้ย
กันให้ดีๆมันถึงเจ้าหน้าที่คุยกันให้ดี
ไอ้โจ ทีหลังทีหลังเข้าไปดิ อ่าใครมา
เอาพี่พกปืนเหรอพกปืนเหรอ เอาแล้วพี่พกอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะผมว่ามือเข้ากระเป๋าไม่ได้เหรอ
เอา
ปิดร้านปิดร้าน
ปิดร้านเลยปิดร้านเลยดิ
เอ๊ะบอกว่าปิดร้านค่ะ
แม่เราปลักเลยแม่เราปลัก
ใจเย็นนะมานั่งคุยกันนะมานั่งคุย
ไอ้เจ๊ไปเรียกตำรวจมาดิ
มานั่งคุยกัน
ไปเรียกตำรวจมาดิเจ๊
อย่าเพิ่งทะเลาะกันอย่าเพิ่งทะเลาะ
ให้ผู้ใหญ่
อย่าเพิ่งทะเลาะอย่าเพิ่งทะเลาะ
อย่านะนะ
อย่าเพิ่งทะเลาะ
ทำร้าย
ไม่ใช่แล้วฮะจับลิขสิทธิ์อะไรอย่างนี้ฮะ
ใช่ไม่ใช่แน่นอน
แล้วประเด็นก็คือว่าการกระทำที่ถูกอ้างว่าเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย นะฮะร้านเขาบอกขออนุญาตตามกฎหมายถูกต้องไม่ยอมจ่ายเงินก็จะถูกยกเอาเครื่องไปโรงพัก ปัญหาก็คือจะยกเอาเครื่องไปโรงพักแล้วยกไปหรือยังเนี่ย
แล้วก็จะแจ้งข้อหามีภาพลามกคือคนที่เสียเงินให้กับคนกลุ่มนี้เนี่ยค่ะเป็นเพราะว่าไม่รู้กฎหมายลิขสิทธิ์อันนี้ที่ชาวบ้านเขาพูดกันนะคะแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งยากด้วย
ตัวผู้เสียหายรายนี้คือคุณวิรุณเนี่ยบอกนะฮะว่าเป็นการทำงานที่สกปรกที่สุด
แล้วก็จะดำเนินคดีจะต่อสู้คดีจนถึงที่สุดจะแจ้งความดำเนินคดีกับชายกลุ่มนี้ทั้งหมดด้วยนะคะ
อุ้ยจับกันอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะ อ้าว